ทิ้งท้ายการคนส่งยิ้มกับจุ๋มลุยเอง วันนี้พี่จุ๋มนพขวัญนาคนวลจะพาเราไปดูบ้านหลังใหม่ ของผู้ที่ต้องการจะบำบัดยาเสพติดแบบส่วนตัว ไม่รู้สึกอึดอัดนะคะ บ้านหลังใหม่ที่ว่านี้เนี่ยจะทำให้คนที่เข้ารับการบำบัดยาเสพติด รู้สึกสะดวก ปลอดภัย อบอุ่น จนพวกเขารู้สึกผ่อนคลาย แต่จะเป็นที่ไหนอย่างไรไปติดตามด้วยกันในช่วงคนส่งยิ้มกับจุ๋มลุยเองค่ะ
ทุกวันนี้เราจะพบว่าปัญหายาเสพติดไม่ได้เป็นปัญหาที่เกิดขึ้นเฉพาะในพื้นที่ใดพื้นที่หนึ่งอีกต่อไป อีกทั้งกลุ่มประชากรที่พบว่ามีการเสพยาเสพติดไม่ได้มีแต่เฉพาะในกลุ่มของผู้ใช้แรงงานเพียงอย่างเดียว แต่กลับเป็นกลุ่มเยาวชนผู้ที่จะเป็นกำลังสำคัญในการพัฒนาประเทศในอนาคต สถานบำบัดและพักฟื้นผู้ติดยาเสพติดภาคเอกชนที่มุ่งเป้าหมายขอมีส่วนช่วยสังคมคืนคนรักกลับสู่ครอบครัวอย่าง Phufa Enterprise เพื่อจะเป็นอีกช่องทางในการช่วยเหลือสังคมให้หลุดพ้นจากโทษพิษภัยของสิ่งเสพติดโดยทีมงานคุณภาพ
ปัจจุบันนะครับเรื่องภัยของยาเสพติดนะครับก็ แพร่ระบาดไปทั่วสังคมไทยนะครับเพราะว่า ปัจจุบันเนี่ยมีเด็กที่เข้าสู่วงจรในการใช้ยาเสพติดเป็นจำนวนมาก
บริษัท Phufa Enterprise เนี่ยแทบจะเป็นผู้บุกเบิกในอุตสาหกรรมนี้เลย แล้วมันมีความตื่นเต้นความท้าทายอยู่ ตรงที่เราต้องผสานความเป็นระบบของโรงพยาบาล กับความเป็น relax
Phufa Enterprise ปัจจุบันเปิดขึ้น สาม สาขาทั่วประเทศ โดยให้บริการเลิกยาเสพติดอย่างปลอดภัย เป็นศูนย์บำบัดยาเสพติดที่ถูกต้องตามกฎหมายจากกระทรวงสาธารณสุข พร้อมใบอนุญาต โดยมีทีมแพทย์ ทีมบำบัด ผู้เชี่ยวชาญด้านเลิกยาเสพติด โดยเฉพาะ ทำให้ผู้ป่วยสามารถเลิกยาเสพติดได้จริง เห็นผลเชิงประจักษ์
แรกกับผมดูแลด้วยความรู้สึกของคนเป็นพ่อ คือจิตวิญญาณของของเอ่อความเป็นพิธีกรนักจัดรายการในในแง่ของการมองรณรงค์และก็โลกสวยเนี่ยก็คือไม่อยากให้มันมีเรื่องของยาเสพติดมันลุกลาม
คนนั้นเก่งในส่วน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เอามารวมกัน
อาค่ะ
แล้วผสมผสานกับเรื่องของ
ค่ะ
จิตวิญญาณ
ค่ะ
ของคุณก้องหล้าในการที่จะระดมดูแลลูกของเขาให้ดีเหมือนลูกเราได้อย่างไร
ค่ะ ค่ะ และสถานที่แห่งนี้ยังเป็นต้นแบบให้หลายหน่วยงานเข้ามาเยี่ยมชม ศึกษาดูงาน ไม่ว่าจะเป็นชุมชนต่างๆ ในเขตต่างจังหวัด รวมไปถึงสื่อมวลชนที่ให้ความสนใจกับ Phufa Enterprise สถานที่ช่วยเหลือบำบัดและพักฟื้นผู้ติดยาเสพติดที่ดูแลดุจญาติมิตร และทั้งหมดนี้ในคนส่งยิ้มกับจุ๋มลุยเอง สนับสนุนโดยสถาบันพัฒนาคุณภาพวิชาการหรือพอว เอ็ม เฮิร์ฟ ดูแลห่วงใยคุณ บริษัทธุรกิจเหล็กดี
รายการคนหลังข่าวจบลงแล้วนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อติดตามจะได้ไม่พลาดทุกข้อมูลข่าวสารที่น่าสนใจ นอกเหนือจากนี้เรายังมีอีกหลายแพลตฟอร์มช่องทางออนไลน์ให้คุณผู้ชมได้ติดตามค่ะ ไม่ว่าจะเป็น Facebook แอปพลิเคชัน TikTok Instagram และ Twitter เพียงแค่ค้นหาคำว่าคนหลังข่าวเท่านั้น คุณผู้ชมจะไม่พลาดทุกข้อมูลข่าวสารที่น่าสนใจและทันสมัยอย่างแน่นอน ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมรายการค่ะ